แล้วก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับผมเราก็จับคู่เด่นออกมาให้เพื่อนๆนะครับไปที่ชุดนี้เนาะไปที่ชุดนี้ก็คือชุดที่เป็น สามสิบห้าคู่ที่เราตีกรอบสี่เหลี่ยมคู่เด่นนะครับก็จะไปที่ตัวที่เราแต้มสีส้มๆนี่เนาะนะครับแต้มสีส้มๆแต่ว่าเลขนะครับในชุดนี้นะครับมันจะเด่นเก้านะ มันเด่นเก้าเพราะว่า เก้ามันมาสี่ตัวนะครับแล้วมันก็อยู่ในโควต้าแปดเก้าศูนย์ด้วยนะครับก็เด่นเก้าเพราะเก้าเด่นมาถึงสี่ตัวมันก็ติดมาที่แปดเก้าศูนย์ตัวนี้นะครับก็ให้เด่นที่เก้านะครับ นะครับ เด่นตัวที่เก้าเนาะนะครับ แล้วมาในเก้าตัวนี้นะครับเนาะถ้าเป็นเก้าตัวนี้ถ้ามันจับคู่กันนะครับตัวนี้น้องชนหนึ่งนะครับตัวนี้ชนหนึ่ง ชนหนึ่ง นะครับ ชนหนึ่งถ้ามันชนหนึ่งนะครับเนาะถ้ามันชนหนึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งเก้า ตัวนี้นะครับ นะครับเป็นหนึ่งเก้า นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งเก้านะครับเนาะ แต่ว่าอยู่ในครบตัวนี้ไม่มีเก้านะครับ มันมีแต่หนึ่ง แต่มันจะมีหกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ หก นะครับหก หกเก้าหนึ่งสาม สี่ตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้ จะบินกันนะครับจะบินกันนะครับหกเก้าหนึ่งสามเนาะนะครับ เด่นสี่ตัวนะครับ หก เก้า หนึ่ง สาม สี่ตัวนะครับ จะบินกันมันก็จะมี นี่นะครับอยู่ในนี่นะครับนะอยู่ในนี้นะครับตัวเป็นตัวนี้มันเด่นหนึ่งกับสาม ตัวนี้เด่นหกกับเก้านะครับ แต่มันจะจับคู่กันมาที่หนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าสามเก้าหกเนี่ยนะครับเนาะ นะครับถ้าตัวนี้นะครับมันเด่นหนึ่งตัวนี้ตัวนี้มาชนสูตรนี้ เด่นเก้าตัวนี้ก็จะมาคู่กับหนึ่งนั่นเป็นเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเก้าหนึ่ง แต่ว่าสำหรับตัวที่มีนะครับเนาะอยู่ในตัวนี้นะครับตัวที่ตัวที่มันมี มันมันมักสิมาน้ำกันตัวนี้มันมักสิจับคู่กันมานะครับ มันมีเก่าอยู่สี่ตัวนะฮะก็ให้เด่นเก่าวิ่งเก่านะครับสำหรับตัวเก่าเนาะนะครับ เด่นไปที่เก้าวิ่งเก้านะครับแต่เก้าอยู่นี่ก็มีเก้าหนึ่งคู่เดียวนะครับที่เราจับมา มีเก้าหนึ่ง คู่เดียวชุดเดียวคือเก้าหนึ่ง นะครับวัดดวงมาเลยนะครับเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งเก้าหก นะครับเก้าหนึ่งเก้าหก วัดดวงนะครับเก้าหกก็อีกหนึ่งคู่นะครับเพราะว่ามันเด่นหกนะครับหกกับเก้า นะครับตัวนี้เด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งสาม หนึ่งมาชนตัวนี้ก็จะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับถ้าเก้าหนึ่งไม่มาก็เป็นหกหนึ่งหนึ่งหกเลยนะครับหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งก็อยู่ในนี้นะครับ สำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ ในชุดนี้ได้ลุ้นเลยนะครับเนาะต้องถูกเท่านั้นนะครับสามสิบห้าคู่นี้ต้องถูกเท่านั้น นะครับ ตัวเด่นมีหกคู่นะครับวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับแล้วอีกอันนึงนะครับเพื่อนๆเพื่อนก็บอกว่าเอาตัวนี้กับพ่อแล้วว่าสันว่า เอาแต้มโอ้เอาหลักสิบกับหลักหน่วยสองอันนี้มาจับคู่กัน แล้วก็ เอาแต้มมาจับมาสันเห็นไหมเอาแต้มมาจับแต้มตัวนี้นะครับ ถ้าเขาจับนะครับมันมีเลขแปดตัวมันหลายเด้ มันเยอะมากเลยนะครับนะเยอะมากเลยนะครับ มันก็อยู่ในนี่นะครับมันมีเลขถึงหกสิบ ห้าสิบหกหกสิบหกสิบสี่คู่ นะครับ เนี่ยหกสิบสี่คู่นะครับเลขอยู่ในนี้หกสิบสี่คู่นะครับตัวนี้ นะครับแล้ววันที่นี่นะครับถ้าเอาตัวนี้มาจับ มันก็เหลือเยอะอยู่ดีนะครับแต่ว่าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากให้จับจริงๆเราก็ต้องเอาสูตรที่สองมาจับนะครับเอาแต้มรวมสูตรที่สองมา เอาแต้มรวมสูตรที่สองมามาเทียบนะครับได้เท่าไรจะค่อยเอามาจับคู่ตัวนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราเสไปล่องเบิงนะครับเนาะ แต้มนะครับ เราจะใช้แต้มสูตรที่สองนะครับก็คือตัวนี้ นะครับก็คือแต้มสูตรนี้นะครับ สูตรที่สองสูตรที่เราใส่ประจำก็คือสูตรที่สองอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับถ้าเอาตัวนี้มาเทียบนะครับนะ แต่ตัวนี้นะครับมีสะดุดสองงวดนะครับแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าบนล่าง งวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างนะนะครับ เข้าบนล่าง งวดที่ผ่านมา เอาแต้มสีให้มันแจ่มๆมานะ มันไม่แจ่มเลย แต้มสีมันแจ่มๆมันไม่ชัดนะ นะครับ นี่ก็คือการเดินของแต้มตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้าบนล่างบนล่างนะครับ แล้ววันที่นี่สำหรับในงวดที่ผ่านมาได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองงวดนี้ได้ตัวเก้า สามสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองได้ตัวเก้านะครับ ถ้าเอามาเทียบตัวนี้เนาะถ้าเราเอามาเทียบกับตัวนี้ สามสี่สามสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ถ้าเอามาเทียบ หกไม่มีมีเจ็ดนะ มีแต้มเจ็ด มีแต้มแปด แต้มเก้าไม่มีมีแต้มศูนย์ มีแต้มหนึ่ง แล้วก็มีแต้มสาม แล้วก็มีแต้มห้า นะครับก็ได้หกตัวนะครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามห้านะครับก็จะได้หกตัวนะครับ เจ็ด แปดศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า นะครับก็จะได้แต้มไปหกตัวถ้าแต้มหกตัวนี่ถ้าเขามาจับทั้งหมดอยู่ในนี่มันจะได้จักคู่ เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าเอา เอาหลักหน่วยกับหลักเอาสิหลักสิบหลักหน่วยจับคู่กันดอกกะเอาแต้มมาจับเขาพ่อฉันว่า เพื่อนๆมาแบบนี้เอาลองเบิ่งนะครับลองดูลองดู เผื่อมันจะโอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นอย่างที่ ถ้ามันถูกมันก็โอเคแหละถ้ามันถูกนะครับหน่อยบ่หลายว่ากันนะครับจังว่ากันที่หลังนะครับขอให้ถูกไว้ก่อนนะครับถูกไว้ก่อน เอาห้าสิบไปที่ นะครับ แถวเก้าเนาะแถวเก้า แถวเก้าเก้าหนึ่งก็มีศูนย์แต้มนะครับ เก้าหนึ่งก็มีศูนย์แต้ม ไปที่ศูนย์แต้มเนาะ จำจะนอกกันเนาะ นะจำเลย อันนี้เขาที่เขาอันนี้ step ใหม่เลยนะครับ step ใหม่ นะเก้าสองมีหนึ่งแต้ม นะครับ เก้าสาม สองแต้มไม่มีเก้าสี่สามแต้ม เก้าห้า สี่แต้มไม่มีเก้าหก ห้าแต้ม เก้าเจ็ดหกแต้มไม่มีเก้าแปด เจ็ดแต้ม ครับศูนย์หนึ่งศูนย์แต้ม ไม่เกี่ยวกับเลขเด่นนะครับเอาเฉพาะแต้มกับสิบหน่วยเนาะ ศูนย์สองสองแต้มไม่มีศูนย์สามมีสามแต้ม ศูนย์สี่สี่แต้มไม่มีศูนย์ห้า มีห้าแต้ม ศูนย์หกหกแต้มไม่มีศูนย์เจ็ดมีเจ็ดแต้ม ศูนย์แปดมีแปดแต้ม หนึ่งหนึ่งสองแต้มไม่มีศูนย์สองสองแต้มไม่มี ก็ไม่มีสองแต้ม เอา <coughs> หนึ่งหนึ่งสองแต้มสามแต้มเนาะนะครับ หนึ่งสองสามแต้ม หนึ่งสามสี่แต้มไม่มีหนึ่งสี่ห้าแต้ม นะครับหนึ่งห้าหกแต้มไม่มีหนึ่งหกเจ็ดแต้ม หนึ่งเจ็ดแปดแต้ม หนึ่งแปดเก้าแต้มไม่มีสองหนึ่งสามแต้ม สองสองสี่แต้มไม่มีสองสามห้าแต้ม สองสามห้าแต้มสองสี่หกแต้มไม่มีสองห้าเจ็ดแต้ม สองหกแปดแต้ม สองเจ็ดเก้าแต้มไม่มีสองแปดศูนย์แต้ม สามหนึ่งสี่แต้มไม่มีสามสองห้าแต้ม สามสามหกแต้มไม่มีสามสี่เจ็ดแต้ม สามห้าแปดแต้ม สามหกเก้าแต้มไม่มีสามเจ็ดศูนย์แต้ม สามแปดหนึ่งแต้ม สี่หนึ่งห้าแต้ม สี่สองหกแต้มไม่มีสี่สามเจ็ดแต้ม สี่สี่แปดแต้ม สี่ห้าเก้าแต้มไม่มีสี่หกศูนย์แต้มสี่เจ็ดหนึ่งแต้ม สี่แปดสองแต้มไม่มี หกหนึ่งเจ็ดแต้ม หกสองแปดแต้ม หกสามเก้าแต้มไม่มีหกสี่ศูนย์แต้มหกห้าหนึ่งแต้ม หกหกสองแต้มไม่มีหกเจ็ดสามแต้ม หกแปดสี่แต้มไม่มีเจ็ดสองแปดแต้มเจ็ดหนึ่งแปดแต้มเจ็ดสองเก้าแต้มไม่มีเจ็ดสามศูนย์แต้ม เจ็ดสี่หนึ่งแต้ม เจ็ดห้าสองแต้มไม่มีเจ็ดหกสามแต้มเจ็ดเจ็ดสี่แต้มไม่มีเจ็ดแปดห้าแต้มก็จะได้เป็นแบบนี้ตามที่เขาแต้มสีสีชมพูนี่นะ นะครับ เขาเสียมานับเบิ้งเขาได้จักคู่ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สามสิบเก้าคู่นะครับเอาไหวไหมสามสิบเก้าคู่ นะครับ สามสิบเก้าคู่นะครับ นะครับในชุดนี้สามสิบเก้าคู่ ตัวสีส้มๆเนี่ยตัวที่มีสีส้มๆชมพูเนี่ยสามสิบเก้าคู่นะครับ ไหวไหมสามสิบเก้าคู่ เพราะว่าใส่สองอย่างนะครับ หลักสิบหลักหน่วยแล้วก็แต้มแต้มใส่สองสูตร ได้หกตัวเอามาจับคู่ได้สามสิบเก้าคู่ นะครับ เนาะนะครับ ถ้าเฮาสิจับแบบนี้มันก็ได้แบบนี้นะครับ แบบนี้ได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าขันเฮาเอาตัวเด่นมาจับก็คือเอาพระเอกมาเนี่ยนะครับพระเอกของเราเอาพระเอกมาจับนี่ก็จะได้สามสิบห้าคู่นะ ก็ ก็เลื่อนกันไป สี่คู่นะครับ ตัวนี้สามสิบห้านะครับ ตัวนี้สามสิบห้าตัวนี้สามสิบเก้า แต่ตัวที่ชัวร์ที่สุดก็คือสามสิบเก้าเพราะว่าตัวนี้ครับตัวนี้มันเด่นดีแล้วก็แต้ม แต้มมันก็มีข้อแม้อยู่อันหนึ่งก็คือสูตรที่ สูตรที่หนึ่งเนี่ยตัวนี้ นะครับ แต่มันก็เดินดีขึ้นกันเดินดีขึ้นกันนะครับ แต่ว่ามันบ่ชัวร์คือตัวนี้มันไม่ชัวร์เหมือนสูตรนี้สูตรนี้มันชัวร์นะครับสูตรนี้มันชัวร์พอจับปุ๊บมันเข้าเลย แต่สูตรนี้กับเขาคือกันนะครับแต่ว่าก็มีหลุดให้เห็นมันก็หวั่นแต่ว่า กับกับว่าใช่ว่าหลุดทีนะครับก็การเดินของตัวเลขกับแบบนี้นะ นี่นะครับมันก็ไม่หลุดเลยนะนี่นะครับเนาะตั้งแต่ที่ผ่านๆมามันไม่เคยหลุดเลยเนี่ยสูตรที่หนึ่งนะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เฮาบอใส่นะครับเราใช้อยู่แต่เราใช้ในกรณีจำเป็นอย่างเช่นนะครับเราไม่ใช้เลขเด่นเราก็ใช้สูตรนี้นะครับ เอาไปเทียบกับสูตรที่สองนั่นเองนะครับมันก็ไม่หลุดนะครับอันนี้มันก็เข้าล่างเข้าบนแล้วก็บนล่าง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 ล่าง บนล่างบนล่างนะครับแล้วก็มา ล่างบนล่างบนบนล่างบนล่างบนบนล่างบนล่างบนล่าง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  นะครับแล้วก็มาหลุด แล้วก็มาเข้าบนล่างแล้วก็มาหลุดแล้วก็เข้าบนล่างบนล่างบนล่างต่อมาแบบนี้ นะครับโอเคไหมนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับมันเดินแบบนี้ในวันนี้ก็น่าจะต่อเนื่องนะครับน่าจะต่อเนื่องจับมาแล้วได้หกตัวหกตัวนี้ก็จับแล้วได้สามสิบเก้าคู่นะครับ ตามที่เฮามาร์กสีไว้นี่นะนะครับก็คือสามสิบเก้าคู่ นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจับด้วยเลขเด่นจับด้วยแต้มรวมสูตรที่สองสูตรเดียวนะครับสูตรนี้สูตรเดียวนะครับแล้วก็จะได้ออกมาที่สามสิบห้าคู่ตรงนี้ เอาเลขเด่นมาจับเหลืออยู่สิบแปดคู่ นะครับสิบแปดคู่แต่ว่าตัวสีส้มๆนี่เหลือยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ ยี่สิบเอ็ดคู่สีฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ สองฝั่ง ฝั่งนี้เด่นหกหนึ่งเจ็ดแปดเก้า ฝั่งนี้เด่นหนึ่งสามสี่ นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งตัวนี้ก็มาชนตัวนี้เพราะฉะนั้นในชุดนี้มีโอกาสที่จะมาด้วยกันสูงมากนะครับ หนึ่งหกเจ็ดเก้าแปด นะครับ หนึ่งหกเจ็ดเก้าแปดนะครับเอาไปเลยนะครับเนาะตัวนี้ นะครับตัวที่เด่นก็คือ อย่างแปดตัวนี้มีสองนะครับแปดตัวนี้มีสองสูตรนะครับแต่แปดเนี่ยมันมีสองสูตรแต่มันติดแปดเก้าศูนย์แล้วมันก็อยู่ตรงตำแหน่งนี้ด้วยเขาก็เลยให้แปดให้เครดิตแปดนะครับ เพราะมันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็มันก็ชนมาสองสูตรแล้วก็มาชนแปดเก้าศูนย์ตัวนี้ด้วยมีเครดิตอยู่สามอย่างนะครับชนสองชนในสูตรที่เดินดีก็สูตรที่หนึ่งแล้วก็อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงที่เคยมาเป็นมาทุกงวดนะครับตัวตรงกรอบสี่เหลี่ยมนี้แล้วก็มาชนกับแปดเก้าศูนย์นะครับเครดิตของเขามีอยู่สามอย่าง มาในสูตรที่หนึ่งคือสูตรที่หนึ่งนี้เดินไม่หลุดเลย แล้วก็อยู่ในตำแหน่ง ตรงกลางนี้ก็คือเป็นตำแหน่งที่เดินดีแล้วก็อยู่ในแปดเก้าศูนย์ก็คือเป็นเลขที่มาบ่อย บ่อยมากนะครับแล้วก็เลยให้เครดิตแปดนะครับ แล้วตัวเก้าตัวนี้อยู่นอกกรอบแต่ให้เครดิตของเขามีสี่ตัวแล้วก็ชนมาด้วยตัวที่ชนนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือชนมาแล้วก็มีทั้งสี่สูตรนะครับสี่ตัวคือเก้านะครับ แล้วก็หกตัวนี้ก็ชนมาอยู่ในตำแหน่งที่ สูตรอยู่ในสูตรที่หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่ในสูตรที่หกด้วย นะครับแล้วก็มีสี่ตัวด้วย แต่ไม่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ให้เครดิตของเขาไปเพราะว่าเขามีสี่ตัวนะครับตามนี้นะครับนะคุณสมบัติของแต่ละตัวนะครับเอาจับมาให้ให้มันได้หาตัวนั่นเองนะครับเนาะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้เจอเพียงจะมีล้านเพื่อนไปเลยเนาะนะครับเอาจับออกมาให้เพื่อนๆที่เรียบร้อยได้สามสิบเก้าคู่ในวันนี้นะครับเด่นเก้าวิ่งเก้านะครับเด่นเก้าวิ่งเก้าวิ่งเก้าตัวเดียวสำหรับลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงจะมีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ